กลับเข้าสู่รายการเกมจารชนในด่านนี้ด่านสุดท้ายนั่นก็คือ
ปั้นจั่นนรกครับ
ปั้นจันนรกนะคะน่ากลัวมากเลยด่านนี้นะคะเละแหมอันนี้นี่อยู่เป็นปีๆแล้วยังกลัวขนาดนั้นเลย
กลัวมากกลัว
ให้คนอื่นเขากลัวดีกว่า
สุวรรณกลัวเหรอจ๊ะ
สุวรรณ
สุวรรณกลัวและสุวรรณล่ะ
สุวรรณอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ
นะ
จากมิรินดาฝั่งเขียวและฝั่งส้ม
ค่ะ
ดึงออกมาใครสั้นกว่าไปนั่งปั้นจั่นให้คนยาวกว่าไปสับคัทเอาท์
นะคะคนยาวก็ต้องเป็นต่อเพราะนั้นเชียร์ให้ยาวเข้าไว้ค่ะตอนนี้
ครับ ครับผมงั้นเริ่มต้นที่คู่ที่หนึ่งครับ
เชียร์ให้ยาวไว้
ยาว
ค่ะ
คู่ที่หนึ่ง
ยาวเลย
เริ่มจาก
ผู้หญิงเลือกก่อน
คุณนุ่น
ค่ะ
นุ่นต้องเลือกก่อน
มิรินดาเขียวหรือมิรินดาส้ม
อาสีส้มค่ะ
ส้มนะคะฝั่งนี้
สีส้มสีนี้
ส้ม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 
คุณเอ็กซ์ก็จะต้องสีเขียวอ้าวดูของใครก่อน ดูส้มก่อนนะ
ส้มแล้วกัน
อ่ะดูของนุ่นก่อน
ส้มอ่ะ เลือกก่อน
นะหนึ่ง
จะจับดาบ
จ้า
เจอเลยค่ะจับไว้เลยนะอย่าเพิ่งดึงนะคะ
จับเลยนะจ๊ะ ค่ะ
อันนี้ คู่ที่หนึ่ง
จับได้เลย
พวกเรามาช่วยกันเชียร์พร้อมแล้ว
ท่าน
เดิน
ดึงโอ้โห นี่ดูซะก่อน
อย่างนี้เขาเรียกว่าน่าดูชม
โอ้ใช้ได้เลย
ถือว่ายาว
โอ้โห
ยาวทีเดียวเลย
โดดเด็กๆเด็ก
แหมแหมนี่เดี๋ยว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 
จับไว้
ทีของดิฉันนะคะดึงดึงทีของผู้พี่เชียร์ผู้ผู้ชายยาวกว่ายาวกว่า
ยาว เห็นไหม
แหมไม่ค่อยยุติธรรม
แค่นี้ก็รู้จะให้เปิดไหม
เปิด
เอาสิเอาสิ
อ่ะจับไว้นะคะพร้อมแล้ว
อ้าว
ดึง
โทษนะยะ
ดาบมันน่าเกลียดนะน่าเกลียดนะ
นี่ ดับ
นี่
ดับ
น่าเกลียดเนาะ
ยาวมากเลยนะเนี่ย
อะไรจะยาวขนาดนี้
นี่
แสบเลย
ดาบหรือรั้วบ้านยะ
สงสัยจะรู้ว่า
เนอะ อ้าวเราถือความยาวเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นคุณนุ่นสั้นกว่าเข้าปั้นจันครับ
ไปลองเสี่ยงดู
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ขอให้โชคดี
ไปเร็ว
ไปลองเสี่ยงดู
อ๋อ
อ้าวเชิญคุณเอ็กซ์ที่ครับผมคานเอาเลยครับ
ว้าย
คานเอานรกมีห้าเบอร์ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกเบอร์ไหนครับ
อ่า
เบอร์อะไรคะ
เรียงเรียงเบอร์หนึ่งอะ
เบอร์หนึ่งเขาอยากจะเรียงนะคะพร้อม
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
แล้ว
นับ
หนึ่ง สอง สาม
สับครับ
ไม่โดน
ล้อเธอเล่นหน่อยเดียวไม่น่าโกรธกันได้นานอย่างนี้ ล้อเธอเล่นหน่อยเดียวไม่น่าโกรธกันมันดูไม่ดีชะ
คนมีบุญอะไรมันก็ยังไม่อยู่หรอกค่ะ
พอไม่โดนท็อปนะแหมลื่นเริงลื่นเริ่
นี
ง
ออกจากปั้นจันมีสิทธิ์เลือกก่อนครับอีกหนึ่งครั้งในคู่ที่สองเขียวหรือส้ม
ต้องเลือกก่อน
เอาส้มเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
ส้มเหมือนเดิม
ยังยืนยันฝั่งเดิมคุณเล็กก็ต้องเป็นฝั่งเขียวคราวนี้ดูเขียวก่อนนะครับผมอ่าจับเลย
คราวนี้ดูเขียวก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ
ดูเขียวก่อนครับ
พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว
ยาว
ดึง
มีอย่างงี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว
โอ้โห
มันหักมันหักแล้วพี่
ไม่ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่หาก็มีแค่เนี้ย
เดี๋ยวก่อน เชื่อเขาเลยเด็กผี
ต่อไป
หรือยังคะ
พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
เอาพร้อม
พร้อมแล้ว เริ่ม
เอาไป เอาไปเร็ว เอาไป
นี่บ้านนี่บ้านดิฉันเรียกนี่ว่าที่ปั๊มส้วมค่ะ
นึกว่าเชิงเทียน
ไปไม่หักนะไม่ได้หัก
เร็ว
เออเราต่อ
แพ้เขาเหรอ
พี่ต่อไปเราเปลี่ยนวิธีพี่คาดเราเป็นแบบว่านั่งหลักประหารดีกว่าไหม
เร็ว เออไปเร็ว
นะ
โหสั้นขนาดนั้นยังแพ้เขาอ่ะ
สั้นกว่าอีกหนึ่งรอบคุณนุ่นเข้าปั้นจันครับ
ใจมากเลยอ่ะ
ไป
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาจับ
มีตอตออะไรแหละ
นี่คราวนี้ไม่ปล่อยไว้แล้วนะ
เบอร์
เบอร์สอง
เบอร์สองอ้าว
เบอร์สองโอ้โห
นี่
มาดูกันดีกว่านะคะว่าทองคำที่สะสมไว้เจ็ดบาทจะเป็นของใครคุณเอ็กซ์เลือกเบอร์สองนะคะ
เล่นเรียงเลขเหรอจ๊ะ
อ่าพร้อมนะคะช่วยกันนับ
เอ็กใจร้าย
หนึ่ง
สาม
เก้า
รอดครับ <laughs> ล้อเธอเล่นหน่อยเดียวไม่น่าโกรธกันได้นานอย่างนี้ ล้อเธอเล่นหน่อยเดียวไม่น่าโกรธกันมันดูไม่ดี
เออไม่พี่
ผ่านไปอีกรอบหนึ่ง
อ้าวคู่ที่สามก็ยังมีสิทธิ์เลือกก่อนครับ
รออีกทีรออีกที
ยังยืนยันฝั่งเดิม
ยังยืนยันนะยังยืนยันอ่ะ
สักทีน่ะ
นะครับอ้าวคุณเล็กก็ต้องอยู่ฝั่งเขียวอันนี้
ตอนนี้ดู
ส้มก่อน
นุ่นนะคะเมื่อกี้ดูทางโน้นแล้วตอนนี้มาดูฝั่งส้ม
มันมีหักยิ่งกว่าเมื่อกี้อีกไหม
อ่ามันอันนั้นสุดท้ายแล้วสุดแล้วเลี่ยนอย่างเงี้ยนะ
มันมีแบบว่าทะลวงไส้หายไปด้วย
ไม่มีพร้อมแล้ว เริ่ม นะเมื่อกี้เก๋ไก่สไปเดอร์ถือไว้กันนะอย่าเพิ่งนะ
ทำไมมันเงียบเงียบอ่ะ
ไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ถือไว้นะถือไว้นะอ่าทางนี้จับไว้
อ่า
หักในอีกแล้ว
อย่าอย่านะอย่านะ
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมแล้ว
วิ
เอา
เหมือนกันเลย
ต้องวัดแล้วต้องวัดแล้ว
เท่ากันนะครับ
เท่ากันเลย
เฮ้ยเราว่าอันนี้ยาวกว่า
มี
งั้นเอา
อีกมี
มันเป็นตลับเมตรงั้นเป็นแบบนี้ดีกว่าของใครของมันมาดึงกันเองหนึ่งสองสาม
อีก ดึงได้แค่นี้
ดึงออกไปเลย
แอะนี่เธอดึงเร็วๆ
ถูกแล้วถูกหมุนหมุนหมุน
ระวังบัตรมือ
ไม่ยาวกว่าเท่าตัว
สรุปคุณนุ่นก็สั้นกว่าอีกหนึ่งรอบเข้าปั้นจันครับ ระวัง
โทษนะ ไม่ได้เจตนา
เดี๋ยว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  วัดลงก่อนว่าเท่าไหร่
ดิฉันว่าของฉันของดิฉันไม่ใช่ตลับเมตรนะคะตลับครึ่งเมตรค่ะ
โอ้โหไม่ถึงเมตรเลยนะครับ
เข้าซะอีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องมาจับตัว
ก็เล่นอยู่ฝั่งเดียวอะสีส้ม
ครั้งนี้โดนแน่
ไม่ต้องมาจับตัว
ไม่เมตรไม่เมตรร้อยยังพี่วัดลงยัง
อะไรนะ
วัดลง
วัดลงเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
เลือกดีๆสามอัน
อ่ะงั้นเล่นของหน่อย
เอาสี่สี่นะครับ
เบอร์สี่
อ้าวช่วยกันนับ
อันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ปล่อยนะ
สอง สาม
โทฉันก็นึกนึกว่าเธอใจดีหมดแรงเลยอย่างนี้ทำไมถึงทำกับนุ่นได้
เรามาเฉลยกันนะครับว่า
นรกในสัปดาห์นี้เป็นเบอร์
เบอร์สี่จริง
แต่ตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับ ถ้าคุณเอ็กซ์ไล่มาเป็นเบอร์สามก็ยังไม่โดนแล้วคราวนี้ทำไมข้ามเบอร์สามไปอ่ะ
ไม่
ระหว่าง
เขาอาจจะเข้าก็ได้
อ๋อ
จริงเบอร์สี่อาจจะเป็นเข้าก็ได้ถ้าเบอร์สาม
เป็นไปได้
นี่เขา
แล้วว่าจะจะไล่กลับแล้ว
เออถ้าเบอร์สามคุณก็อาจจะรอด
มาดูสภาพกันด้วยนะครับ ปั้นจานยกขึ้น
ทุ่มทุนสร้างจริงๆ
สภาพไม่ดีเลยตูน ทางนี้ เดี๋ยวมันหล่นมาอีกไม่รู้นะ
ออกเองด้วยเหรอ
ออกมา
ตอนมาก็มาส่งอย่างดี ตอนออกออกเองอย่างนี้เลยเหรอ
เร็วๆ
โอ้ย
ทุ่มทุนสร้างจริง
โอ้ยนี่ ขาวขึ้นทันตาเห็นเลยอ่ะ
เธอฉันก็นึกนึกว่าเธอใจดีหมดแรงเลยอย่างนี้ทำไมถึงทำกับฉันได้
แม่เลอะจริง
เมื่อกี้ดิฉันบินไปสายการบินไหนไปถึงไต้หวันเร็วๆค่ะ
มันมันแผ่นดินไหวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ความจริงดีเหมือนกันนะพี่พี่ไปส่องกระจกดูนะจะได้เห็นว่าเวลาพี่อีกสักสี่สิบปีหน้าพี่ก็จะเป็นแบบนี้
พี่ไปดูคุณยายพี่ก็ได้ค่ะคุณไม่ต้องลงทุนขนาด
เออแต่หน้าตาดีทีเดียวอ้าวสกปรกแล้วถ้าอย่างนี้ถึงเวลา
ฮาร์โมนีครับรับสู่ฮาร์โมนีครับ
ยับยั้งแบคทีเรียนะ
ครับผมและตอนนี้ทองคำที่สะสมไว้เจ็ดบาทเป็นของคุณเอ็กซ์จตุรงค์ครับ แต่ว่าเจ็ดบาทอาจจะน้อยไปสำหรับคนที่กว่าจะผ่านด่านเข้ามาได้ ถ้าด่านหน้าผ่านได้แบบสบายๆฮาร์โมนีให้อีกสิบเท่านะครับรวมถึงคนทางบ้านด้วยนะครับวันนี้ลุ้นแจ็คพอตถึงทองคำหนึ่งร้อยสี่สิบบาทกับคุณเอ็กซ์จตุรงค์ช่วงหน้าสักครู่ครับ
สักครู่เดียวครับ
ช่วงทวีคูณให้นะคะตอนนี้ทองสะสมอยู่
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทนะคะเป็นของคุณ X จตุรงค์แล้วแต่ว่าจะเบิ้ลให้สิบเท่านะคะจะมีมูลค่ามากถึงสิบเท่าวันนี้นะคะถ้าแจ็คพอตแตกนะคะทองคำของเรามีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ
อ้าวคิดว่าเริ่มต้นขนาดเล็กสุดอยู่ที่ไหนครับ
ลักครับ
ลักซุปเปอร์ริช
ครับอยู่ที่ลักค่ะ
อ้าวโตขึ้นมาอีกนิดนึง
ใกล้ชิด
ใกล้ชิด
พี่หอยเอาไม่ใช่
ใช่เลือกพี่หอยซะนะ
คอมฟอร์ต
คอมฟอร์ตค่ะ
คอมฟอร์ตครับ
พอน
พอน
อะไรครับ
วิม
ฮาร์โมนีดีกว่า
ไม่ได้เหลือ
สุดท้ายวิมค่ะ เริ่มเปิดที่ลักซ์เลยนะคะลักซ์ซูเปอร์ริชมาดูว่า
เอาละครับขอให้โชคดี โอ้ไฟโตเลย
โอ้นี่มันใหญ่มากเลยนะ
โตเลย
ดูลุ้นลุ้นต่อลุ้น
ลุ้นต่ออาจจะโตกว่านี้
ใกล้ชิดค่ะ สลับกันเลยนะคะนี่ถือว่าสลับเลย
สบาย
ไม่สบายแน่เลยนะคะ
อ้าวคอมฟอร์ตครับ อันนี้มาดูกัน
คอมฟอร์ตโตขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้ผิดส่วนไปแล้วนะคะ
พอนครับ
พอนก็โอ้โหมาสูงใหญ่ใหญ่เล็กเล็กใหญ่กันไปมาและสุดท้ายวิม
วิม
วิมนะครับ แก้
โอ้โห
ใหญ่กว่านั้นอีก
ใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่
ใหญ่เล็กใหญ่เล็กนะคะ
สลับกันไป
ผิดส่วนไปแล้วไม่สำเร็จนะคะสำหรับบิ๊กเอเลี่ยนเพราะนั้นทองคำที่สะสมอยู่นะคะทั้งหมดก็เพียงแค่เจ็ดบาทมอบให้คุณเอ็กซ์จตุรงค์ค่ะ
ขอบคุณครับ